ขึ้นชื่อว่าเป็นหนุ่มที่ห่วงน้องสุดๆอีกคนหนึ่งเลยนะคะสำหรับหนุ่มบีม D2B ที่ล่าสุดยอมใจอ่อนอนุญาตให้น้องสาวสุด love น้องบัวเล่นละครแล้วนะคะ แถมละครเรื่องที่เล่นก็คือพี่ชายที่แสนดี มีหนุ่มแดนเป็นพระเอกซะด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าหนุ่มแดนเคยตามจีบน้องบัวมาแล้วนะคะแหมงานนี้ไม่รู้ว่าหนุ่มบีมจะมีห่วงแล้วห่วงและกลัวบ้างไหมเนาะ
ไม่กลัวครับเพราะว่า คุณพ่อไปดูครับ ไม่กลัว
เข้าไปเหรอเข้าไปเหรอ ผิดแผนเต็ม
ผมดีใจนะครับที่แดนรับเล่นเรื่องนี้เพราะว่าแดนก็เป็นพระเอกใหญ่ก็อยากจะ ให้ เรื่องจริงเรื่องจริงกลัวว่าคนเขาจะไม่เล่นด้วยตั้งแต่แรกเพราะว่าจริงๆก็เหมือนเล่นกับน้องแล้วน้องผมก็ยังแบบยังใหม่อยู่อย่างเงี้ย Thank you
ขอบคุณนะพี่
ต้องขออนุญาตอะไรพี่บีมก่อนไหมคะ
ผมขอแล้วครับ ครับ ขอดูแลน้องสาวพี่แทนพี่เองแล้วกันนะครับ
ถึงหน้าจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าเป็นคนสุภาพบุรุษนะครับ
ตอนนี้ดูบทอยู่ครับถ้ามี love scene ผมก็จะไม่รับเล่นนะครับ
ทำไมอะคะ
ผมเป็นห่วงน้องเขาครับ ครับ
แหมห่วงน้องหรือว่ากลัวหนุ่มบีมจะว่ากันแน่จ๊ะ